สวัสดีครับ วันนี้พามาชมคุณปู่นะครับ ลาย Limited นะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ คุณปู่เบอร์ 4026 นะครับ ตอนนี้กำลังทำขบวน เข้าป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามานะครับ ทำขบวนกรุงเทพนะครับ 207 นะครับปลายทางนครสวรรค์นะครับ มาแล้วครับ คุณปู่ของเรานะครับลาย Limited นะครับ หนึ่งเดียวในไทยนะครับผม ก็หยุดรับส่งนะครับ ป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามานะครับ ตอนนี้รอสัญญาณไฟเขียวนะครับ แล้วก็เครื่องกั้นลงนะครับ คุณปู่เบอร์นี้เป็น ลายพิเศษนะครับ หน้าเหลืองข้างส้มนะครับ แถบแดงนะครับ เพิ่งออกวาระมาจากมักกะสันนะครับ วันนี้ได้มาทำขบวน รถธรรมดานะครับที่ 207 นะครับ กรุงเทพไปทางสถานีนครสวรรค์นะครับ รอเครื่องกั้นตรงนู้นลงนะครับ หนึ่งเดียวในไทยนะครับ ที่ลายแบบนี้นะครับ ทำขบวนที่ 207 นะครับ กรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะทำกลับนะครับ ขบวนที่ 208 นะครับ นครสวรรค์ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ ถ้าหยุดจากออกจากป้ายหยุดรถไปแล้วนะครับ ก็น่าจะหยุดสถานีสามเสนต่อไปนะครับ นี่ครับกรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์นะครับ อันนี้พ่วงมา1 2 3 4 5 6นะครับ6ตู้นะครับ6คันนะครับ สัญญาณเขียวแล้วนะครับ ไปแล้วครับ